สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อน เรามาอยู่ที่ช่องตรงอยู่ตรงนี้ครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้
ไอติมไม่เลย
พ่อเสกก็กับต้นพุฒต้นพริกมาอยู่ที่ช่องต้นพุฒต้นพริก YouTube นะวันนี้
เพื่อนเพื่อนเดินนะ
เมื่อเช้าเนี่ยพ่อเสกได้ทำไอศครีมกับต้นพริกก็คือไอศครีมอะไรนะครับ
ถ้าใครยังไม่ดูย้อนไปดูได้นะครับ
โอเคอะไรนะพุทธป่ะ
ถ้าใครยังไม่ดูย้อนไปดูได้
เอาย้อนไปดูได้ไหมครับ เพราะว่าพ่อจะอัดคลิปรอต้นพุฒมากินด้วยไง โอเค อันนี้ก็จะเป็นไมโลที่แข็งตัวแล้วก็เราทำตอนประมาณ 10 โมงนะพิงเนาะ
เพื่อนเพื่อนเดินนะ
แล้วก็ประมาณ 3 ชั่วโมงอ่ะมันจะแข็ง
เพื่อนเพื่อนดู
โมงแล้วฮะไม่
ตัว
เพื่อน
กัดหาปิดแล้วไม่เห็นมาหา
เพื่อนเพื่อนเดินนะ
เฮ้ยมันแข็งตัวแล้วใช่ไหมอ่ะทีเนี้ยเดี๋ยวทุกคนใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆใจเย็นๆนะครับ
เดี๋ยววุ้นหั่นเองได้ปะ
โอเค เดี๋ยวพ่อจะให้ต้นพุฒอ่ะ เดี๋ยวพ่อจะให้ต้นพุฒเนี่ยหั่นให้ทุกคนได้ดูกันแต่มีดเนี่ย อันตรายมากต้องมีผู้ใหญ่ดูด้วยนะครับ
แต่ว่าเคยใช้มีดคนเดียวแล้วไม่บาดเลย
เอาแต่พุทธเคยใช้มีดคนเดียวแล้วเคยล้างจานเคยเก็บแก้วคนเดียวแล้วก็ไม่บาดเลยใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวจะให้ต้นพุทธเนี่ยหั่นให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการหั่นเนี่ยเราจะหั่นครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับเพื่อนๆหั่นครึ่งหนึ่งแบบนี้แล้วก็มากินกันก็จะมีของต้นพุฒของพ่อนะครับ
ตามเลย
ระวังด้วยแล้วก็อันนี้เราจะมีช็อกโกแลตราดกับไอศครีมกินด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรา
มันเป็น มันมีรถมือด้วย
โอเคเพื่อนๆพร้อมไหมต้นพุฒพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมเดี๋ยวเรามาหั่นกันเดี๋ยวอันดับแรกก็เอาของต้นพุฒมาก่อนเลยวิธีการหั่นนะเราหั่นตรงนี้เดี๋ยวพ่อจับให้ดูนะ
นี่เหรอ
แล้วต้นพุฒใช่ครับได้ไหม เฮ้ยไม่ได้เลย
โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
ไปแล้ว
เพื่อนๆแป๊บ ไหนได้ไหม
ได้
เฮ้ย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 ระวังด้วยนะ นี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันออกมาแล้ว
พ่อระวังมือด้วย
ต้นพุฒระวังด้วยนะ
วันแหละ
เฮ้ย เฮ้ยตุ๊บ
หนูกลัวพ่อที่สุดแล้ว
เอาเหรอ เพื่อนๆครับเมื่อกี้ต้นพุฒเขาก็หั่นแล้วนะแต่พ่อกลัวโดนมือไงก็เลยมาหั่นให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆดูนะครับ เอาเพื่อนๆนะดูนะ
พ่อหั่นทีเดียวเลยเหรอ
หั่นอย่างนี้เขาต้องหั่นอย่างนี้ครับ
อ้าว
เฮ้ยมันขาดแล้วเนี่ย
ไอติมเหรอ
ไอติมไม่เลยเหรอไม่ เคยเห็นเลย
เดี๋ยว
โอ้
เพื่อนๆครับเนี่ยเมื่อกี้ไอศครีมที่เราแกะมาจากกล่องนะ เมื่อกี้พ่อแกะมาจากกล่องเลยใช่ไหม
ละลาย ละลาย
แต่เป็นอะไรรู้ไหมเพก
ละลาย
คือมันละลายใช่ไหมต้นพุฒ
โอ้
มันละลายแล้วก็เป็นแบบนี้เลย โอ้โหทุกคน
แต่แบบนี้น่ากินกว่านะ
แต่แบบนี้น่ากินกว่าเหรอจริงๆแล้วมันต้องรอคืนหนึ่งคืนนะแต่มันละลายก่อนก็เลยเราก็เลยเอามาทำเป็น
รอดเลย
เลนเป็น
ข้าวไอติม
พริกครับพริกฟังพ่อก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวพ่อทำเองนะครับ
ข้าวไอ
โอเคเพื่อนๆครับก็เลยเราก็เลยทำเป็นไอศครีมแบบนี้ แล้วก็นี่เรามีอันนี้ราดด้วย
เหมือนข้าเลยทุกคน
ขอ
ใช่ไหม
ลาก่อนได้ไหม
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ต้นพุดราดด้วยอะไรนะช็อกโกแลตนี่
นี่
ช็อกโกแลตนี่แล้วก็ให้พริกด้วย
คน
พริกราดด้วยช็อกโกแลตนะ
แล้วมันจะไปเสียอะไรคอมเมนต์มาบอก
โอ้โห เดี๋ยวเราลองมากิน
เฮ้ย
ไอศครีมไมโลนะ
ขอ
เฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอพริกเดี๋ยวดูก่อน
เราเพิ่มอีกนิด
โอ้โห ทุกคน เนี่ยมันเริ่มเลอะแล้วนะ <laughs> ต้นพุฒไม่ต้องบีบเยอะนะครับทุกคนเพราะว่ามันอร่อยด้วยไมโลมันเป็นรสช็อกโกแลตอยู่แล้ว มันเป็นรสช็อกโกแลตอยู่แล้วเดี๋ยวพ่อใส่ให้นะครับพริกเดี๋ยวราดให้พริกนะ เดี๋ยวพ่อราดให้พริกนะนี่ โอ้โหเป็นรูปหัวใจเดี๋ยวราดให้พุทธด้วยเป็นรูปหัวใจ นี
มัน่ก็มีความเค็ม
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับพุทธ
มันซ่ามันก็หวานหวานกรอบกรอบเค็มเค็มอ่ะ
มันเค็มด้วยเหรอ
ว่ามันเป็นสีอะไรรู้ไหม
พ่อไม่ได้ใส่เกลือเลยนะเนี่ยทำไมมันเค็มอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไหนพ่อลองชิมดูหน่อยสิพริก
รสชาติหวานหวานกรอบกรอบเค็มเค็ม
อร่อยนะเพราะว่า
พี่คนให้มัน
ว่ามันอร่อย
อร่อยไหม
กรอบอ่ะกรอบ
พี่ คนให้มันเท่ากันแล้วดูดิ
กรอบแล้วมันก็เข้มข้นอ่ะเหมือนผสมกับนมเลย
อ้าวเหรอ
อ๋อ ดูมันทำมาจากนมวัว
อ๋อช็อกโกแลตนี้มันทำมาจากนมวัวอยู่แล้วไง
มันเข้มข้นอ่ะ
ไหนลองพริกลองกินดิเป็นยังไงต้องถามพริกบ้างว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยไหม
แต่มัน รสชาติรัดปั๊บ นิดหน่อยอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันรสชาติ สตาร์
ต้นพุฒชอบไหมแบบนี้มันก็เหมือนในนี่เลยที่พ่อเคยไปกินอ่ะเป็นไอศครีมอ่ะ มันที่ดังๆแบรนด์ดังๆในห้างอ่ะ มันจะเป็นเกล็ดเหมือนเกล็ดน้ำแข็งนี่แหละแต่เราเกล็ดน้ำแข็งมันใหญ่ไง
เหมือนน้ำแข็งใสเหรอ
ใช่มันเหมือนน้ำแข็งใสเลย
เออ
อืม ไหน พุทธชอบไหม
ไอศครีมน้ำแข็งใส
เออก็มันก็เป็นไอติมไอศครีมใสนะ เอ้ยไอศครีมน้ำแข็งใสเพื่อนๆ
โอ้
ต้นพริกโอเคอร่อยไหม
เล่
โอเค ไหนลองกินนะ
เพื่อนๆนะ
ไหน ของพริกบ้าง เฮ้ย พริกเป็นอย่างนั้นเลยเหรอพริกต้องยกมาให้เพื่อนๆดูยกอย่างนี้ แล้วก็กิน กินดูดไปเลยดูดไปเลย
เพื่อนเพื่อนดูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ต้องของพุทธดิ เอ้ย โอเค
ไม่กินน้ำมันด้วย
คลิปนี้เพราะว่า ยังไม่ได้สำเร็จแต่มันก็ได้ความรู้ใหม่ใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งก็คือเราต้องแช่ให้ คือต้องให้แข็งกว่านี้เดี๋ยวตอนเช้าอ่ะเรามากินแต่เนี่ยเราใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงเองมันก็ยังไม่ได้แข็งตัวพอ เพราะว่าต้นพริกอะอยากกินมาก
ต้องรอกินตอนมืดเลย
ใช่เพราะว่าให้มันเซ็ตตัวแล้วมันแข็งตัวกว่านี้ก็ฝากเพื่อนๆที่ใครทำไอศครีมไอติมไมโลนะก็เราต้อง
เคยทำแล้ว
คันติเคยทำเหรอเดี๋ยวเราต้องรอให้เวลามันนานกว่านี้ก่อนแล้วก็ ค่อยเอามากินนะ วันนี้เดือน อาทิตย์นี้เรากินไอติมเยอะมากเลยนะ
หนูยิ้มหนูแย้มก็เคยทำแล้ว
อ๋อก็เคยทำแล้วเราไอติมไมโลเราก็เลยลองทำดูเนาะเดี๋ยววันหน้าเรามาทำไอติมอะไรดีเดี๋ยววันหน้าเราจะมาทำเมนูอะไรเดี๋ยวฝากเพื่อนๆ
สไปซ์กับไอติมมาสไปซ์กับโค้ก
ใช่
ใช่โอเค
แล้วก็เมนทอส
โอเคเฮ้ย
ไม่จะเทใส่แม่พิมพ์ป่ะ
อ๋อเราเทใส่ไม่เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวรอบหน้าเรามาทำไอศครีมโค้ก กับสไปซ์ใส่ด้วย เมนทอสด้วยแล้วเราจะมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ โอเคคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้ฝากเพื่อน
ๆกระดาษทิชชูอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ โอเคคลิปนี้เราก็จบแค่นี้ฝากเพื่อนๆ กดไลค์พุท
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่างต้นพุดต้นพริกด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดแชร์ด้วยกดแชร์ไปหาเพื่อนคุณด้วย
โอเคฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า โอเคบ๊ายบาย
ทุกคน
เหมือนแม่เหรอ เหมือนโอเคบ๊ายบายนะครับ
ลองดู